อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกันอ้ายเจอแล้วหนึ่งอุ้ย เจอแล้วอีกหนึ่ง ปิดไฟอะไรอะตอนเช้าแล้ว อุ้ยเธอเป็นใคร แล้วเธอเป็นใคร
แม่ก็
ฮะ
แม่ ใหญ่อะ
ใหญ่เหรอ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนคะวันนี้วันอะไรคะทุกคนรู้ไหมคะ วันนี้วันอะไรคะ
อะไรอ่ะ
<laughs> วันเกิดน้องฟาเก้นไง ใช่ไหมครับ
ใช่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่ไหมใช่วันเกิดเราไหมฟาเก้นวันเกิดฟาเก้นป่ะ เอ๊ วันเกิดฟาเก้น เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่วัดนะวันนี้เราจะไปทำบุญกันนะคะ แล้วเจอกันที่วัดค่ะ ถึงแล้ววัด ถึงแล้วนะคะ
สีลิสนิจจังวุธาปจายโน ก็ขออำนาจ บุญญาความดีที่อาตมาภาพได้สั่งสมบุญบารมีหลายภพหลายชาติได้มาบวชเป็นพระดังตุมหังคิปะเมวัสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนารสวยะทัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุ
อ้าวพาเด็กมา คิซูน่านะคะ ชอบมากโซนนี้ ไหนทำผมยัง พี่เบียร์ทำผมหรือยังคะ ชมหน้าของอะไรคะ ตัดผมให้อาม่าเหรอคะโอ้โหนักตัดผมและ อาม่าจะขอหน่อยเอาสองอันเลย เอาสองอันเลย ขอทาโกยากิหน่อยค่ะ ขอบคุณครับ อันนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย โอ้โห ทำเสร็จยังคะ เอ๊ะ อาจ่ายตังครับ นี่ร้านทาโกยากินะคะ เด็กประจำร้านทาโกยากิโอ้เด็ก วุ่นวายกันมาก โอ้โห นี่อ่ะ เทไปแล้วก็เทกลับนะคะ เสร็จหรือยังคะ ได้ยังครับ ได้แล้วเหรอโอ้ไม่ใส่จานมาให้เลยเหรอครับ ไม่ร้อนเหรอครับ โอ้ยมีเด็กมาเสิร์ฟอีกแล้ว ล้างมือ
พิซซ่าไหม ไปร้านพิซซ่าดีกว่า
ชอบกินไงมาทานสตรอเบอรี่
เสร็จหรือยังครับ เสร็จยังครับ <laughs> อ้าวพี่เฟย่าโอ้โห มีตัวอะไรบ้างเนี่ยพี่เฟย่าทำเองเลยนะ ครับโอ้โหปีนขึ้นมาเองเลย เก่งมากครับ มาขึ้นมา โอ้โหปาเก้นเจ้าด้วยเหรอ เออพี่เฟย่าจะลงมาแล้ว <laughs> <laughs> สนุกไหม
สนุกอะ
ร่วมทำกิจกรรมได้หน้าลานกิจกรรมค่ะ พร้อมยัง เว้ย <laughs> แค่นี้ <laughs> เดี๋ยวมาเอาให้เหรอคะ <laughs> ยิ้มหวาน ยิ้มหวานทีนึง ยิ้มหวานทีนึง <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างบนใช่ไหม ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังเตรียมตัวแล้ว จะถึงเวลา Happy Birthday น้องฟาเก้นแล้วค่ะ เอ๊ะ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  รู้หรือยังว่าเราจะ Happy Birthday หรือยัง รู้ไหม
อยากจะ
<laughs> ตอนนี้น้องฟาเก้นกำลังเล่นอยู่นะคะ นี่เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้า
<laughs> อะไรอ่ะ
น้อง
กำลังเล่นอยู
ไปเลยไปกั่ นเถอะ อานุน ว่าอานุนเอ้า ว่า Happy birthday
Happy Birthday น้องฟาเก้น มีตัวอะไรด้วยฟาเก้นดูสิมีตัวอะไรด้วย
ไม่ใช่ ว้าว
Happy Birthday เก้นคะ ว้าว
ไอ้จ้า ไอ้จ้า
ไหนฟาเก้นให้มาดูหน่อยสิตัวอะไรครับ
เจ็บมาก
ไหนตัวอะไร
นี่ก็โยนได้แล้วเลยอ่ะ
ฟาเก้นครับ หมด ไหนไหนไหนจ้าเอ๋ จ้าเอ๋หน่อยสิเอ๋ เอ๋
เอ๋ เอ๋
เอ๋
ชับชับ
ดูชอบชอบ
โดยที่ชับ
เดี๋ยวเฟย่าอวยพรให้น้องหน่อยสิคะ
พ่อเซ่
ฮะ Happy birthday ครับไหว <laughs> Happy birthday ครับฟาเกน <laughs> นี่แกะออกมาแล้วนะคะ ของเล่นน้องฟาเก้น ของขวัญน้องฟาเก้นนี่ มันต้องดึงตรงนี้หรือเปล่า ไหนเฟย่าทำสิ ดึงตรงนี้ออกนะ ดึงได้ไหมคะ ได้แล้วได้แล้ว กดแล้วมันจะมีเสียงใช่ไหมคะ ไหนกดยังไงคะเฟย่ามันกดยังไง เฟย่าอ่ะมันมากดเองอ่ะนี่ได้แล้วพอเราดึงสลักออกปุ๊บ เรากดตรงนี้ ว้า ว้า <laughs> มีเสียงแล้ว
Happy birthday
Day to you Happy birthday to you
to you Happy birthday อย่าเพิ่งเป่านะครับ
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday ฟาเกนเป่าเลยครับเป่าเลย
อ้า เจ็บเปล่า
เป่าเลยฟาเกนเป่า
โอ
ฟาเกน้ ฟาเกนเป่าก่อนครับฟาเกนเป่าก่อน
ย อ่ะพี่เฟย่าช่วยเป่าให้หน่อย
อ่ะฟาเกนเป่าหน่อย
พี่เฟย่าช่วยเป่าให้หน่อยค่ะ
เป่าพูดเลย
ร้อนอ่ะ
พี่เฟย่าช่วยเป่าหน่อยค่ะ
เย
เย้
้
Happy birthday
Happy birthday
วู้ Happy birthday นะคะ
อุ๊ย
2 ขวบแล้ว
ไหนกี่ขวบแล้วครับฟาเก้นกี่ขวบแล้ว โอ้พี่เฟย่าเอาอะไรไปคะเนี่ย ฮะ โอ้โห โอ้อันนี้นะคะเป็นเค้กจากโคสโตน อ้ำ โอ้โห อ้ำ เอ๊ะ อะไรอะครับ อันนี้คืออะไรครับ โอ้โห กินกันใหญ่เลย yummy yummy ฟาเก้นครับ อร่อยไหมครับ ฟาเก้นหันมาบอกกับม้าหน่อย ฟาเก้นอร่อยไหม
ใช่
ใช่อะ
ร้อน
โอ้อร่อยอ่ะ
อุ้ยนะ ก็กล้วย
อืม <laughs> ให้ฟาเก้นมีความสุขมากๆเลยนะคะและเอ๊ะเอ๋ด้วย โอ้โห อันนี้ อ๋อ
บีบีสาม
อืม Daddy
ค่ะถ่ายรูปคนหนึ่ง
เอ๊ะ
บีบีถ่ายรูป บีบีสาม ให้หนูถ่ายรูปกับมาม่า
ค่ะ
ดีชัก
แชะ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 
เจ้า ดีเช
ถ่ายหนูถ่ายกับใครคะ
กับน้อง ผู้
หญิง
บีชัก
เอาชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรอะเลมอน
เออไดมอนโดเรมอน ฟาเก้นอันนี้ของไอ้ฟาเก้นครับ ช้างนี่ของใครครับ
บีบีชัก
ช้างนี่ของใครครับ
Daddy shark
เออ Daddy Shark ของใครอ่ะ
บีบีชัก
ของพี่เฟย่าหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่ นี่ของเราอยู่นี่นะ
โอเคแล้ว
อาจิเช้า
อ๋อ ช้างของอาเก้นเขานะ
ที่หมอกะ
<laughs> โอเค
หมอ
เออ
กะ แค่ดิ
กี่ขวบแล้วครับ ฟาเก้นกี่ขวบแล้วครับ2 ขวบมาไหนพูดสิ กี่ขวบแล้วครับ2 ขวบ ฟาเก้น2 ขวบ
ขวบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แดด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 